โอ้ยบ่ถือดอก
สวัสดีค่ะ
มีกำไรหมื่นกว่าบาท
ฮะ
มีกำไรหมื่นกว่าบาทหมดหลายแสนอยู่ดิ
แม่นบ่
แม่น200,000กว่า
โอ้
เขียนลงดินนะ
สอง
มันซื้อตัวละเท่าไหร่พ่อ
เขียนลงดินเขียนลงดิน
บ่ฮู้แล้ว
ซื้อตัวละหลายอยู่
หมดหลายเลยน่ะ
มันส่งดี
ได้มีกำไรหมื่นกว่าบาทนึงเอา
ค่ะโอ้แล้วก็หมดหลาย
ถือลอตเตอรี่พร้อมนี่น่ะ
ซ้ำได้ทึนเนาะ
เออ
ซ้ำได้ทึนเนาะกำไรนิดๆสิว่ะ
พ่อที่ครับขายโอ้เดินทางมาตามมาตรงนะครับ
ก็เห็นรถเจ้าอยู่มื้อเช้าน่ะก็ไปซื้อของอ่ะโอ้มาไกลเนาะพวกนี้โอเค
<laughs> พ่อจำได้
จำได้85เด้จำรถทะเบียนเจ้า
ค่ะ รถทะเบียนรถนะคะ
ฮะ
85 85ก็สวยดิว่าแต่บนน่ะเนาะ
ค่ะ
แม่นบ่
ผู้ใหญ่ล่ะคนถ่ายคลิป
อ่ะมา
เอาแล้ว
ตั้งกล้องสุขุสุคน
6 96ลางบ่มีดอก
บอกมีจนเต็มกระเป๋าแล้วนี่
บ่มีกันมีก็มีบน
ฮะ
อันนี้มีบนวะ
แม่เฮ็ดจังได
เอา นะ มันบ่มีเด้
ซื้อล่างไว้96 มันมีบนจังได
โอ้ยเขาก็ มันบ่มีดอกลาง
เอา
บ่มีก็ลาง96บ่มีดอก
มี 96มีบ่ลาง
บ่
อ่าพี่น้องผู้ใดมี 96 ในใจ
ดับหลายเลยดับ 8ดับ3
ดับสามอีกแล้ว
ดับ 3ลางดับ8ลางดับ9ลางหลายตัว
เพราะว่าบ่มี ลางมีตัวใดเนี่ยพ่อ
ดับ3ตัว
สามตัว
398
398นะคะ
ดับหมดเลย
อ๋ออันนี้คือดับบ่
ดับขาดสนิท
ขาดสนิท
เลยบ่มีสักตัว
โอ้
398
เลข3บ่มีเลข 9บ่มี
สามบ่ แม่น
เลข8 บ่มี
8
บ่มี
ดับหมด
มีก็มีแต่บนมี
มีแต่เบิด
บนก็สิเสียว
จังไดเนาะ
ดับสนิท
ขนาด
แต่ล่างไม่มา
ล่างดับหมดล่างบ่มาแท้ๆว่าซั่น
แม่น ล่าง 3 ตัวบ่มา
93
บ่มาไหนเพิ่นก็ซื้อ83มาหลายแล้วนี่สร้างไง
โอ้ย83เอาเงินไว้เขารถ
หืมอะไรก็
อ่ะ
เอาเงินไว้เขารถ
84เด้เป็นจังได
ที่ก็เป็นหยังมันดับล่างเนาะบนผมบ่มั่นใจดอก ถ้ามันขาดทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ค่ะ
ของผมมันได้บนอยู่ดิ
บนได้แต่ล่างนี่บ่มาสิบ่ค่ะ
แม่นมันได้ติดบนด้วยนะเลข
ครับ
468เนาะ เลขบนน่ะเลขหลักอ่ะ
ค่ะ
บนเนี่ย 46
แต่พอหลักกันเนาะ มันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งออกมาให้เห็นเลย
บนนี่ดับหรือจังได468
บ่แล้วตัวเด่น
บน 468
ดับบ่ได้แล้ว
บนบ่ดับบนมาแท้บ่
เลขจับคู่ก็ 5 6 7ได้บ่เนี่ยมันก็
เลขบนนี่ 468เลขบน468
มันเข้ากันได้มา แม่นเลขจับคู่ก็5 6 7
เอาผมสิจดเด้อนี่ จดแล้วบ่
เตรียมจดเลย
468
เตรียมจดด้วย
เอาจด
567 นะคะ
เอาเลขหลัก
เอาบนเอาบนเนาะ
FC
เอาเลขหลัก
เอ้ยแล้วก็46 468
ฮะ
468
468เจ็ดเลขหลักอ่ะ
ตัวไหนนะครับ
468ก็เลขหลักตัดบ่ขาดทั้งตัว
เลขหลักสี่
6 8
468
สี่
ตัดบ่ขาดทั้งตัวพี่น้อง
6 8 พี่น้อง
ถ้าบ่มาตัวนี้บ่ได้กินบ่พ่อ
หก
แม่สามตัวนี่จะมีแน่นอนมีบนขึ้นว่าอยู่บนเนาะไป
ค่ะ
ที่ว่า
ครับ
สงสัยแตะซีมันเถาะ
อืม
สงสัยแตะซีมันสิอยู่บนหรืออยู่ล่างผมสงสัยตัวเดียวนี่
ค่ะ
สามตัว
ฮะ
สามตัวจับ
ตามตัว7 8 6ตัวเด่นคือ86นี่เก่งใช้ขนาดที่86เนี่ยมันต้องถึงจังหวัดหนึ่งมาเถาะไปต้องติทุ่มให้ได้เอาเนาะเด้อมันออกมา 4งวดแล้วซ้อนๆเนาะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
มันหาเด็กหา3 9 4 9 2เนาะ มันเข้ามาแบบนี้ละ เข้ามาแบบนี้ละ มันหัวตะผิดบางงานเลขสัญจร
ค่ะ ผิดงวดแรกเนี่ยเนาะ
สองตัว
บ่52
สองตัวครับ
แต่มัน โตโต้
ครับ
สองโตตัวไหน
8 86 87เนาะ
86 87
แม้ถ้ามันถลายไป87เนาะ
อันนี้บนมันบ่พอ
ดูบนอย่างเดียว
บ่เกี่ยวกับ
54 56เหรอ
ค่ะ 54 56
มันบ่ คันมันหลายตัวก็นั่นมันก็
86 87
คันมัก96ก็ได้บนแต่ว่าล่างบ่มี
ค่ะ
สอบสวนเมื่อคืนนี่สอบมาเบิดแล้วเลขประจำวันนั่น
โอ้สอบสวนกันแล้วเต้นเนี่ย
สอบยังครับ
สอบสวนมาแล้ว
สอบสวนแล้ว 96นี่บ่มีแท้
เรียนหนังสือยังครับเมื่อคืนเนี่ย
เรียนแล้วสอบแล้ว
54 56
แม่น ไป
ตัวใดที่มีในข้อสอบพอ
ว่าย่านสอบตกติว่าย่านสอบตก
หลาย ย่านสอบตกอยู่ว่าเลขประจำวันก็196
196ป้าเด็กถูกจุดเอาตัวนี้ไปตั้งจุดใด
เลขประจำวันเด้อประจำวันพุธ
ค่ะ
มีแน่นอนหนึ่งตัวอย่างน้อย
54
196มีแน่นอน
54กับ 56กันบ่
นะ
54 56กันบ่
แมนขันบ่มี8ออก56
ถ้าไม่มี8ออก 56นะคะ FC
56 54ก็ได้ มันจะไปสูตรนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเลขล่างให้
ตัวใดพ่อ
1กับ2เนาะ
เลขล่างมี1กับ2
ตัดว่าขาดตัดตัว
จับคู่เด้
ฮะ
41 42 6 2
41 42
6 2 6 1
ล่างบ่ครับ
62 61ล่างมี1 กับ2
ล่างอย่างเดียว
ล่างวิ่ง 1กับ2
1กับ 2 เมื่อที่ออกกอดข้อกันแล้ว1 2 1อ่ะเนาะ
ล่างวิ่ง1กับ2เขียนตัวน้อยก็ได้หรอก
แม่นบ่
กอดข้อกันมา
เออ
ห้ามกอดข้อกัน มัน <laughs> เคยกอดอะไรเนี่ยแหละ
<laughs> อย่าลืมแน่นอนเธอมันกอดกันมานะคะ 1กับ 2
แม่กอดข้อดู ครับผม
แต่ว่าก็สามารถวิ่งได้
วิ่งได้1กับ2ตัดว่าขาดเรื่องล่างเฉพาะ
ค่ะ
มันบน
ค่ะอายำจับคู่ให้แน่พ่อเลขล่าง
41 42
41 42
61 62
61 62ค่ะ FC
ถ้าที่มัก 72ก็ได้แล้วแต่
41 42 61 62
ค่ะ
ว่าเด่นที่สุดคือ1มันเอาไปแน่
เด่นหนึ่งจักเปอร์เซ็นต์เด่นหนึ่งนี่
แน่ โอ้มันหลายอยู่แล้ว
ฮะ
แต่มันสิไปยังไงเงินที่ขึ้นบนขึ้นด้วยในใจมันเอาไปแต่ว่ามันบนบ่มีเนาะเลข 1อ่ะ
เออ เออ
เลขบนก็มี5 6 7
บ่มีหนึ่งเลย
บ่มี1แล้วก็
มันสิอยู่ล่าง
4 6 8มันก็บ่ไกลบ่เข้ากัน
แสดงว่าหนึ่งนี่มั่นใจอยู่ล่าง
แม่นมันบ่เข้ากัน มันบ่ไปประเด็นนั่น
มันบ่ไปนำกัน
แม่นแม่นบ่ไปนำกัน
ก็คือ1กับ2กอดข้อกันมาสิบ่ค่ะ
แม่นเวลามันได้1กับ2เนาะ
ค่ะ แสดงว่ามั่นใจที่สุดจะเป็นเลขหนึ่ง
เอาตัวถึงบ่ได้ไปจับคู่4 4 4 6มาจับคู่
ค่ะ
บ่8เนาะไป8ลงล่างบ่ได้มันดับเนาะเข้าใจเนาะ
อ๋อ8สิอยู่เทิงได้
8 9 3 บ่มี
อืม อืม
<laughs> เฮ้ยแต่52ของแก้วนะบ่แน่เด้52อ่ะมันก็มาได้ดิ
ค่ะ
มันมีอยู่ในตระกูลมันอยู่เนาะ
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ ระวัง52อันมี8ก็ติ 852ที่เพิ่นว่าอีหลีแล้ววะ
<laughs> ถ้าแปดมาว่าติ
เลข มันบ่แน่นอนเนี่ย
เจ้าอย่าประมาทรับอิสราเอลข่อยนะ
บ่แน่ผมบ่ประมาทอันนี้มันเข้าในทีมอยู่
ครับ
แปดแปดนี่มันบ่ลงล่างมันจะขึ้นเทิง
แม่นอยู่ทง
เจ้ากล้าท้าข่อยว่ารับอิสราเอลอ่ะ
เท่านี้แหละครับผม
เออ
ฮะ
อันเนี้ยทางบนหัวครับเนี่ยสามตัว
แม่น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 
786
แม่นคัน
สองตัวมีสี่ชุด
แม่นคันบ่มี8มันก็สิออก54 56นี่ล่ะ
อ๋อครับ แต่พอคุณพ่อให้มาคือ86 87 54 56
แม่น เอาไอ้ชุดละ3ตัวน่ะเอา586ตัวนึงอ่ะ
586
กันไว้586ขอว่าเนาะ
แม่น
นะคะ
แต่ว่าเฮ็ดได้มัน86
เออ
งวดก่อนก็ได้492เนาะ
บัดบอกเขาก็ถึงอยู่งวดวังหัน19นั่น
ผมก็ถือ46อยู่ดิ
บอก46กับเขาบอก
ผมก็ถือเพราะผมซื้อ56ก็ซื้อ46นำนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่มันในสลากมันมีนะของผมน่ะ
อ๋อ
ซื้อบนล่างก็ซื้อถือดิซื้อ19เดี๋ยวบัดเหยียบโดนนะ
โอ
ผม้มาซื้อ 91 อ่ะ
ซื้อเก้าโอ้ซื้อ 91
พอสำหรับแนวทางล่าง เด่น1กับ2
แมน
สองตัวมีสี่ชุด
แมนครับผม
41 42 61 62อ่ะ
แมน
ถูกต้อง
แสดงว่าถูกต้องนะครับเนาะ
อ่ะให้คุณพ่อ
อ่ะเดี๋ยว FC บ่เข้าใจเพราะว่า
แต่มาถือดอกงวดเนี่ยคือว่ามันไปทุกนี่ละเลขว่าไปไสดอก
ครับ เขียนตัวใหญ่จักหน่อยนะครับ
อันนี้แปดก็มี56
ถือบ่พ่อ
54แต่ละ
ค่ะ
เนาะ
ตัวนี้เนาะ
โอ้ยสุดยอดแล้ว
บึ้ย
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
เอ้ย
เดี๋ยวประจำมันก็มาเข้ากันเลยเด้
เออ
มั่นใจ
1 6 9 96ก็ได้เด้อพี่น้อง
หันมานิดนึงพ่อ นิดนึงนิดนึงเอาไป
แม่นบ่มักบนเด้อจะไปซื้อล่างซื้อล่างเงินไปเขาโลด
ฮะ นี่ยังเกาะ
96
เก้า
968 86เอาเงินไปเขาซะ มันบ่มีล่าง
บนนี่เน้นตัวใดพ่อบนนี่เน้นตัวใดเว้าชัดๆไม่ก็ดูบนนี่เน้นหก
เน้น6 แม่น
ถ้าแม่นเลขวิ่งนี่ก็ให้วิ่งหก
แม่น
ถ้าแม่นสามตัวเด็ดเด็ดเม็ดเดียว
86เนาะ
8 6สามตัว
แม่น786
786 นะคะ FC
แต่ว่ามัก7มัก 5ก็ได้มันมีสองตัวเลขหลักร้อยอ่ะ
ค่ะ ตัวร่องนี่จะมี586เนาะ
แม่น
พี่น้องก็ตัดเลนเอา
แต่บ่ได้ให้ไปสองชุดนะ
ค่ะ
ถ้ากันมัก852ก็ซื้อน้ำเพิ่นไปว่าฮู้แต่ก็อยู่ล่างแล้วกันมีอ่ะ
ค่ะ
มีไปล่าง
โอเค
52ตรงๆเลยกันมีอ่ะเพราะมันอยู่หลัก10เรื่องผมอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อมากค่ะ
5 6 7อ่ะมันอยู่หลัก10อย่างเดียว
ค่ะ
วันนี้ตรงมา บ่มาบ่ได้ ไปออกสหรัฐยังมันมับไม่นะ
ว่าจะไหนนะ
ออกสหรัฐยังมี
ไปออกสหรัฐ
ยังมี
ก็ยังมีตัวใด
5 6 7 แม่น
มี 567 โอ้ ไปออกสหรัฐก็ยังมี567คือเก่า
แม่นถูกต้อง
แต่96เนี่ย
96ซื้อลางบ่ได้
เป็นหยัง
มันบอด
มันบอด
บอดแล้ว
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ